อาการดีมากนะครับ
สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับเจอกันในวันหยุดแบบนี้นะครับอีกเช่นเคยนะครับกับช่องเอกสายหมุนนะครับวันนี้นะครับผมมีเฮลิคอปเตอร์มือสองนะครับ มาบินให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้บินเลยนะ แต่ว่าผมปรับตั้งค่ามาแล้วเนี่ยก็คือ pitch 10บวก10ลบ10นะครับแล้วก็หางเนี่ย gain ก็ อยู่ที่ประมาณสัก30กว่าประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมเปลี่ยน servo กันหางแล้วนะครับเป็น KT 565X นะครับลำนี้ ตอนแรกมันจะเป็น servo กันหางเป็น KT 520นะครับก็จะมีมันก็จะไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยปึกปักปึกปักนะฮะพอมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยผมลองไปบินอยู่หน้าบ้านหางก็ปึกปึกปึกใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับลำนี้ชุดไฟแบบผมบอกเลยนะว่าเทพมาก Speed Hobby Wing Platinum 60 แอมป์นะครับมอเตอร์เนี่ยเป็น6เซลล์นะครับผมมันเป็นของออนไลน์ด้วยนะครับ ก็แบบนี้เลยดีๆไปเลยนะครับ servo ยก pitch เป็น KT 215นะครับ3ตัวเลยนะครับ แล้วก็ servo กันหางที่บอกไปเมื่อกี้เป็น KT 565นะครับ แล้วก็เบสผมก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับเป็นเบส ของคาร์ลอตเลยนะครับ360ใหม่กิฟนะครับไม่มีรอยเลย นะครับเพิ่ง ใส่ สั่งมาใส่แบบใหม่ๆเลยนะครับ แต่กล่องเนี่ยผมจะให้เป็น K-bar ไปนะครับอันนี้เป็นกล่อง Beast X ผมเอามาบินเล่นถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าแบบมันขายไม่ได้หรือไม่มีใครเอาอะไรเงี้ยนะฮะผมก็บินเล่นต่อไปลำนี้ผมก็ขายแบบว่าเอาตรงๆเลยนะขายแบบไม่ง้อเลยนะฮะเพราะว่า ผมบินดูแล้วผมก็ชอบมันอยู่นะ มันไม่มีไวเบชั่นเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ระบบเพลาของเขาเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ หายห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะบินแบบหงายท้องตีลังกา 3D ให้ดูเลยนะครับในคลิปวันนี้นะครับแล้วก็หางผมก็แก้ไข นะครับเนี่ยที่ผมแบบเจอปัญหามาเนี่ย ไอตัวเนี่ยเห็นไหมว่าน็อตมันจะยาวๆผมใส่ 1.5 ยาวๆแล้วก็มีตัวเมียยึดอีกด้านหนึ่งให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่ามันก็จะไม่ขันจนแน่นแบบหนีบจนเกินไปก็คือก็จะมีช่วงที่แบบ ให้กิ๊บใบพัดเนี่ยมันให้ตัวได้ด้วยนะครับกับตัวลิงก์พีทนะครับผมก็ จัดตรงนี้มาให้ ผมจะต้องการให้มันแน่นและลื่นนะครับ การแก้ไขปัญหาของผมเนี่ยผมก็มีแนวทางของผมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยบอกเลยนะว่าหางเนี่ยจบแน่นอนนะครับ ถ้าหางโบกหรืออะไรเงี้ยผมก็จะไม่ขายนะครับ แต่ถ้าลำไหนบินแล้วไม่มีไวบเรชั่นหางไม่โบก อาการดีหมุนอยู่ในแกนก็คือลำนั้นแหละที่ผมจะต้องปล่อยให้กับเพื่อนๆไปนะครับ ถือว่ามาแบ่งปันกันดีกว่านะครับ ถ้าลำนี้ประกอบใหม่นะก็น่าจะร่วมหมื่นกว่า นะครับ ชุดไฟไม่รู้จะได้แบบนี้หรือเปล่านะครับ ปกติแล้วเนี่ยชุดไฟเนี่ย เพื่อนๆที่ได้ไปก็จะเป็นแบบดีๆเลยนะ ก็จะยก PKT กระถาง KT Speed Hot Wing Platinum อันนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ มอเตอร์ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มี canopy ด้วยนะครับ canopy ก็ไม่มีรอยเลยนะครับ แม้แต่นิดเดียว นะครับ canopy ไม่มีรอยเลย ก็คือสภาพเหมือนแบบว่าไม่ได้บินอ่ะ เหมือนแบบว่าพอเวลาจะบินก็ถอดออกนะครับ พอเวลาจะ ไม่บิน ก็ใส่หล่อๆถ่ายรูปอย่างนี้เอาไปโพสเล่นๆ ให้เพื่อนๆอิจฉาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ว่าเรามีนะแล้วก็ในคลิปที่ผ่านมาอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปบินนะ ผม ทำ Radio Master ไม่เป็นนะครับ แต่ว่ายังไงเพื่อนๆคอยติดตามนะไอ้ตรงที่ผมทำไม่เป็นเนี่ยแหละ ผมจะฮึดนะครับ แล้วก็จะลองมาเรียนรู้กับมันนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนก็ทักมาก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็อยากให้ผมเนี่ย เซตวิทยุตัวเนี้ยเป็นนะครับ เพราะว่ามีคนใช้กันเยอะมากนะครับ กับตัวOpenTX นะครับ Radio Master นะครับ T16S นะฮะก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอามาในวันนี้แหละ เดี๋ยวจะไปเอามาจากเพื่อนๆสมาชิก แล้วมาลองนั่งกดนั่งเซตกับฮอลำนี้ดูแหละนะครับ เดี๋ยว T14 ผมจะ เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอา OpenTX เนี่ยมาบายกับวิทยุตัวนี้มาบายกับฮอลำนี้ แล้วก็ มาลองปรับ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากนะ มันก็มีแค่Reverse นะครับ มี Endpoint Dual Rate อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีTurtle Curve Pitch Curve เปิดตั้งค่า hold อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีที่สำคัญแล้วก็คือมี gain gyro มันจะมีอยู่แค่นี้แหละ ถ้าเกิดว่าผมเข้าไปทำเป็นเนี่ย ก็คือทุกอย่างก็คือได้หมดเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามรับชม เดี๋ยวผมจะเอามาทำคอนเทนต์แนะนำกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ไอ้ที่แบบว่า คนเราเนี่ยผมบอกเลยนะว่าไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับ ถ้าใครไม่เป็นก็คือก็บอกว่าไม่เป็น อย่างผมอ่ะก็คือผมมีความจริงใจให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็คือผมทำไม่เป็น ผมก็คือบอกว่าผมไม่เป็นนะครับ เราไม่ได้ว่าเราไม่เป็นแล้วทำมาแบบเก่งนะฮะว่าเราเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ถือว่าไม่โอเคนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างอ่ะมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ เราก็เริ่มจากที่เราไม่เป็น ใครไม่มีใครที่จะเป็นมาจากท้องแม่นะครับ กว่าผมจะเป็น T6J ได้ กว่าผมจะเป็นRadio Link ได้นะครับ FlySky ผมก็ต้องหัดกดหัดทำหัดเรียนรู้นะครับ แต่ว่าวิทยุตัว OpenTX เนี่ยเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็สนุกดีนะฮะอะไรที่ไม่เป็นก็ต้องลองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปบินลำนี้กันเลยดีกว่านะครับกับ GARTT 450L นะครับไปครับ ผมใช้วิทยุ TWCSG ในการควบคุมนะครับ แบตจะเป็น 1,500 มิลลิแอมนะครับเป็นแบบ 6 เซลล์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวกล่องอ่ะผมจะเปลี่ยนเป็น K-bar ให้นะครับอันนี้เป็น BeatsX หลังจากเซตตัวก็ใส่ canopy เข้าไป มา ทดสอบกันนะครับ กับแกลสนะครับ เบส360นะครับหมุนอยู่ในแกนเลยนะครับ เดี๋ยวมาหงายท้องกันเบาๆนะครับ นี่ครับหงายท้องแล้วนะครับ หมุนอยู่ในแกนเลยนะครับ อาการดีมากนะครับ ไม่ได้หมุนนานนะครับก็มีหลงๆกันบ้างนะครับ ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลนะครับ ทิศหน้านะครับ ไม่ได้จ๋าๆหนักๆนะครับ ก็จะเป็นแบบว่า 3D เบาๆนะครับ เพราะว่าอาการมันก็จะประมาณนี้นะครับ ฟลิปหน้า นะครับเนี่ยครับหงายท้องเบาๆนะฮะ เบสคลิปเลยนะครับ เป็นเส้นเดียวเลยนะครับ หางไม่มีโบกเลยนะฮะ นะครับผมบินใกล้ๆตัวผมเลยนะครับ ก็จะมั่นใจอยู่นะครับ การหางเปลี่ยนเป็น KST 565 แล้วนะครับ โอเค บินไปก็น่าจะ 3 นาทีนะครับ 1,500 มิลลิแอมก็น่าจะได้นานอยู่นะครับ ใครสนใจลำนี้ก็รีบตัดสินใจเลยนะครับ กับ GARTT 480 นะครับ มันก็คือไซส์ 360 เนี่ยแหละครับ แต่เป็นไซส์ของมันก็คือเป็นไซส์ 480 นะครับ เพื่อนๆนะครับ บินดีพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเป็น K-bar เนี่ยผมว่ามันน่าจะนุ่มกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับ GARTT นะครับ GARTT นะครับ เป็นเบส 360 มันก็คือไซส์ 360 นั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะเรียก ตามไซส์เมื่อก่อน คอนี้เป็นหออนุรักษ์นะครับ หาค่อนข้างจะยากแล้วล่ะ แต่ว่าอะไหล่ใช้ร่วมกันกับ tie rod ได้หมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นชุด head main gear นะครับ ดอกจอก ตัว บูมหางชุดหางใช้กับ tie rod ได้หมดทุกอย่างนะครับ อันนี้มีการออกแบบที่คล้ายๆกับของ Ally 450L เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นของยี่ห้อ GARTT เท่านั้นเองนะครับ ชุดบล็อกแบริ่งก็เป็นอลูหมดเลยนะครับ สวย ถึงจะไม่ได้ไปบิน 3D เอาไปบินเดินทางก็ ถือว่าหรูหราหมาเห่าพอสมควรนะครับ โอเคราคาก็ เพื่อนๆคงจะอยากจะรู้แล้วนะครับ คือผมเปิดแบบว่าผมแบบไม่ง้อเลยนะ <laughs> เพราะว่าผมชอบมันแล้วล่ะ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไป ก็ผมขายอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ กล่อง K-bar นะครับ 9,500 บาทมีแบตให้ 1 ก้อนนะครับ ก็ชุดไฟแบบนี้เลย แต่ถ้าเพื่อนไปประกอบใหม่เนี่ย ผมบอกเลยนะว่ายังไงก็หมื่นกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับลำนี้ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น canopy base ทุกอย่าง นะครับ ก็เอาไป 9,500 บาทนะครับ ใครสนใจก็รีบทักมารีบตัดสินใจนะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะมีมาอีกหรือเปล่าสำหรับแบบนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็ยังไงก็ติดตามรับชมกับวิทยุ OpenTX นะครับ Radio Master 16S นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ฝาก Subscribe ไลค์แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ